สวัสดีครับผมฟลุ๊ค jungle two นะครับก็โอเคนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมจะเดินทางไปหาอาจารย์เยอะนะครับ ก็ผมเนี่ยจะไปพูดคุยกับท่านนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะไปขอบคุณท่านนะครับที่ท่านเนี่ยนำพาปิตามาให้ผมนะครับ แล้วผมเนี่ยก็ได้ซื้อปลาเส้นไปให้ท่านด้วยนะครับก็ดูทรงเนี่ยท่านเนี่ยน่าจะชอบกินนะครับ ก็ผมเนี่ยเดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนฟ้าเนี่ยเริ่มจะมืดแล้วนะครับเหมือนฝนเนี่ยจะมาแล้วนะครับก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางต่อแล้วนะครับก็รอชมนะครับว่าผมเนี่ยจะเจออะไรหรือเปล่านะครับระหว่างเดินทางไปหาท่านอาจารย์เยอะครับครับทุกคน ก็ผมเนี่ย ได้ นำพระที่ท่านอาจารย์เยอะเนี่ยให้มาเนี่ย เอาไป ปล่อยให้ เอฟ ซี เนี่ยได้เช่าบูชานะครับ ก็ มีหลายคนเลยนะครับที่เข้ามาบูชานะครับแล้วก็ยังเหลือให้ ที่ท่านที่บางคนเนี่ยที่อยากได้นะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับทุกคน ผมก็เลยได้ซื้อ ปลาเส้นมาฝากท่านอาจารย์ต่อนะครับผมว่าท่านอาจารย์เนี่ยน่าจะชอบกินเลยนะครับปลาเส้นนะ ก็ท่านอาจารย์บอกว่าไม่เคยกินเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ พักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะไปขอบคุณอาจารย์นะครับทุกคนแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์นะครับว่า มีอะไรเนี่ยผิดปกติหรือเปล่าครับ ว่าท่านอาจารย์เนี่ย ได้ไปเจออะไรมาบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ อากาศเนี่ย บางทีมันก็แดดออกนะครับแต่ว่าก้อนเมฆดำๆเนี่ยเหมือนฝนจะตกเนี่ย มาแล้วนะครับ บางจุดเนี่ยก็จะมืดๆหน่อยนะครับทุกคน ก็บางจุดก็จะสว่าง นะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางมาได้ ครึ่งทางแล้ว เหมือนผมเนี่ยได้ยินอะไรไม่รู้นะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับเมื่อกี้นะครับ เล่นผมเนี่ยตกใจหมดเลยนะ แต่ผมเนี่ยได้ห้อยของดีของท่านอาจารย์เนี่ย มาแล้วนะครับ ก็ห้อยตลอดเลยนะครับ ทั้งสองท่านเลยนะครับ เอาไว้ป้องกันนะครับเวลาเจออะไรอันตรายในป่านะครับ ก็สำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ยที่ยัง ไม่ได้บูชา พระปิดตาเนี่ยแล้วอยากได้เนี่ยก็ยังมีให้บูชานะครับ ก็ทักผมมาเลยนะครับผมเนี่ยได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์ผมเนี่ยไว้ในโพสต์แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ใจท่านนะครับ ถ้า คนไหนสนใจเนี่ยก็ทักผมมาได้เลยนะครับ ครับทุกคนเราเนี่ยเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับ ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน เอ้ย เหมือนมีเสียง ใครไม่รู้นะครับพูดคุยกันนะ ผมจะต้องเดินเบาๆหน่อยนะครับ ท่านอาจารย์เนี่ยอยู่ตรงนั้นจริงๆด้วยนะครับ
เฮ้ย
ว่าไงนะอาจารย์
ไอ้พวกเราวะ
ครับท่านอาจารย์ดีครับ
เราเข้ามาตรงนี้ก่อน ผมรู้สึกว่า มันมีพวก กำลังเดินมาทางนี้
มีพวกมาเหรอครับท่านอาจารย์
ใช่
มันคือใครอะ
เดี๋ยวเราต้องดูก่อน กูว่าน่าจะเป็นพวกที่เล่นของ มันไม่ใช่มีแค่เราเว้ย กูนั่งดูสักพักหนึ่งแล้ว มันน่าจะอยู่บริเวณทางนู้น แล้วมึง ได้เอาพระ มาหรือเปล่าที่ข้าได้เอ็งไป
เอามาครับ
เอามาให้ข้าสิ เดี๋ยวข้า จะทำให้เอ็งดู ว่าพระที่ข้าให้เอ็งไปเนี่ย มันมีฤทธิ์เดชขนาดไหน ไอ้พวกที่เล่นมนต์ดำเนี่ย ถ้าโดนพระที่ข้าทำไปเนี่ย ของมันเสื่อมหมดแน่ เดี๋ยวเองคอยดูแล้วกัน
ครับ
มานี่ ระวังตัวด้วยนะเว้ย
ครับเดี๋ยวผมจะดูหลัง
ดูหลังไว้ให้ดี
ครับ
เฮ้ย ไอ้เจ้าฟุก
ครับ
ดู
เหมือนผมเจอแล้วท่านอาจารย์ เจอตัวแล้วนะครับตัวที่ท่านอาจารย์เนี่ยบอก
มันอยู่ข้างหน้าเรา
ไป
เฮ้ย ไอ้เจ้าฟุก
ครับ
เดี๋ยวเองเนี่ยไปอ้อมล้างมัน เดี๋ยวข้าเนี่ยจะไปหล่อมันด้านหน้า ไป
ครับท่านอาจารย์ ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับท่านอาจารย์เนี่ย ได้เจอตัวมาแล้วนะครับ
มึงกำลังจะไปไหนวะ
ผมจะอ้อมหลังมันนะครับให้ท่านอาจารย์เนี่ยพูดคุยไปก่อนนะ
มึง กำลังจะไปไหน
มันยังไม่เจอตัวผมนะครับ
มึงเนี่ย ดูท่าแล้วนี่ เป็นพวกเล่นของ สกปรกนะ มึงมาที่นี่ มึงต้องการอะไรหรือเปล่า มึงเขาเป็นอะไร กูเดินเข้ามานี่
เดินมาของกู
เพื่อจะมาดูหน้ามึง ว่ามึงนี่ มาทำอะไรที่นี่กันแน่
มาคนเดียวนี่เหรอ
มาคนเดียวนะสิ
มันจะมีเสียงรถของชาวบ้านเนี่ยติด
มึงจะให้กูมากับใคร
อยู่นะครับผมว่าน่าจะติดโคลนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับในป่านะ ทางค่อนข้างลื่นนะ
กูจะให้เวลามึงพูดนะเว้ย มึงมาที่นี่ มึงมาทำอะไร
กูก็มาลาดตระเวนทั่วไปนั่นแหละ
มันใช่ที่ลาดตระเวนของมึงหรือ เฮ้ย
ก็ไม่รู้นะมีคนสั่งกูมา
อยากรู้จริงๆว่าไอ้คนที่สั่งมึงมานี่ ใครกันแน่
มึงอยากรู้งั้นเหรอ
ผมจะหลบอยู่หลังต้นไม้นะ
อืม
มันยังไม่เจอตัวผมนะ
เดี๋ยวมึงก็เป็น
ผมเลยจะให้มันละ ตายใจก่อนนะครับคุยกับอาจารย์ไปก่อนนะครับ
คือมึงจะไม่บอกใช่ไหม ฮะ
ว่า มึงเข้ามา กูจะกระซิบให้ฟังจนหมดเนื้อตัวมา ว่ายังไง
มาสิ
มึงเอางี้เลยเหรอไอ้หนุ่ม
มาเลย
ผมจะเข้าไปช่วยอาจารย์
มึงไปไหน
มึงเป็นใคร
มาเลย
คุยกันไม่ได้เหรอ
เฮ้ย มึงมาเลย
ไอ้เนี่ย
มึงมาเลย ฮะ
เย็น เย็นไปเอาไปมาสองคนนี่หว่า เฮ้ย
มึงมาทำอะไรที่นี่ ฮะ
เป็นลูกน้องใครวะ
เฮ้ย มึงใจเย็นก่อน มึงมากันสองคนทำไมไม่บอกกู ฮะ ไอ้นี่มันคือใคร
ไอ้นี่มันมีมนต์ดำอยู่
ไม่จริง
มันเล่นของสกปรก
ไม่จริง
มึงเล่นของสกปรกมึงเล่นของสกปรกเหรอ
ไม่จริงมึงเอาความรู้จากไหนเนี่ย
กูจะให้มึงพูดนะเว้ย ว่ามึงเนี่ย มาทำอะไรที่นี่
มีคนสั่งกูมา
ใคร
ลูกพี่เก่ากู
มันเป็นใครวะฮะ
กูพูดไปมึงจะเชื่อไหมเนี่ยฮะว่าเขาได้ตายไปแล้วมึงใจเย็น
เฮ้ย
มึงจะทำอะไร
จับมันไว้
เฮ้ย ปล่อยกูกูยอมแล้วเฮ้ยมึงทำอะไร
ของมึงดีนักใช่ไหม
ไม่ดีมึงยังไม่ได้อ้า อ้า อ้า อ้ากูยอมแล้ว
ไอ้เจ้าฟุกปล่อยมันไปก่อน
หัวกูหัวกูอ้า
มันหนีไม่ได้แล้ว
เอ้ยหัวกู
มึงมาทำอะไรที่นี่
มีคนสั่งกูมา
ฮะ
ปล่อยกูปล่อยกูกูจะบอกให้หมดมึงปล่อยกู
อาคมมึงเสื่อมแล้วเว้ย
ปล่อยกู กูยอมยอมทุกอย่าง
มึงพูดมา
ไว้ไงมึงจะต้องการอะไรมึงบอกกูมาเลยปล่อยกู
ลูกพี่มึงคนที่สั่งเนี่ย มันเป็นใคร
เอากลับมันได้ตายไปแล้ว มีคนฆ่าไป
มึงมาที่นี่มึงต้องการตามหาใคร ฮะ
ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้มึงฟังแต่มึงต้องสัญญาว่าจะปล่อยกู
เดี๋ยวกูปล่อยมึงแน่ แต่ถ้ามึงไม่พูดแล้วก็ เดี๋ยวมึงได้ตายเฝ้าที่นี่แน่
โอเคเดี๋ยวกูจะพูดแม่งให้หมดเลย ลูกพี่กูมันคือปอบ
ครับ
เออมันเป็นผ้าด้วย เออ
มัน
ใจเย็นก่อน
ให้มึงหาชาวบ้านไปเป็นผีใช่ไหม
มันไม่จริงมันไม่จริง
ฮะ
ไม่จริงไม่จริง
ไอ้ปอบตัวนั้นเนี่ย กูได้ข่าวเนี่ยมันเอาชาวบ้านเนี่ยไปเป็นพวกของมันมาหลายคนแล้วนี่
กูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้
ฮะ มึงใช่ไหม ฮะที่หลอกชาวบ้านให้เข้าไป แล้วก็ไปเป็นพวกของมัน
กูขอโทษกูจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยกู
ฮะ มึงมานี่ มึงมานี่
เออปล่อยกูเออ
มึงมานี่มึง
เออ
ฮะ
กูยอม
ชาวบ้านเนี่ย เขาเข้ามาหาของป่าดีๆ มึงก็เอาตัวเขาไปเป็นพวกผี
โอ้
พวกปอบหมด
กูขอโทษกูจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยกู
มึงเป็นคนดีๆไม่ชอบใช่ไหม
ขอโทษ
มึงอยากเป็นพวกผีเหมือนในพวกนั้นใช่ไหม
กูจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยกู
ฮะ เฮ้ย ไอ้เจ้าบุ๊ก
ครับ
มึงจะเอายังไงกับมันดี
ปล่อยกู
แล้วแต่ท่านอาจารย์เลย
กูไหว้พวกมึงละ
ฮะ
ถ้าอาจารย์จะเอามันไว้สอบสวนก่อนไหม
มึงจะหนีไปไหน
กูไม่ได้หนีกูขอโทษ
มึงว่าอะไรนะเจ้าบุ๊ก
ท่านอาจารย์จะเอาตัวมันไว้สอบสวนก่อนไหมครับ
แค่นี้ก็รู้แล้ว
ขังมันเอาไว้ก่อน
ว่ามันเนี่ย ล่อชาวบ้านมา ให้เขามาเป็นปอบ
กูขอโทษ
ฮะ
กูโดนใช้มา กูไม่ได้อยากจะทำ
มึงเนี่ย กูว่าอีกไม่นานมึงก็จะกลายเป็นปอบเหมือนไอ้พระตัวนั้นนี่ว่า
กูขอโทษกูจะไม่ทำอีกแล้ว
แต่มึงโชคดีนะเว้ย ที่มนต์ดำของปอบเนี่ยยังไม่กัดกินมึงเยอะ
มึงจะปล่อยกูใช่ไหมมึงพูดอย่างนี้
เออ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนี่อะไร ใครบอกว่าจะปล่อยมึง ฮะ กูจะเอามึงไปเนี่ยไปให้ชาวบ้านรุมกระทืบมึง
เออกูขอโทษกูจะไม่ทำอีกแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยกูได้ข่าวว่ามีคนเนี่ยมาหลอกให้เข้าไปในป่า แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย กูว่าน่าจะเป็นมึงนี่แหละ
ไม่จริงกูไม่เคยหลอกใครสักคนเลย
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าจริงไม่จริงไอ้เจ้าพุก
ครับ
เองจะกลับก่อนไหมเดี๋ยวข้าเนี่ยจะเอาไอ้ตัวเนี่ยกลับไปที่ในหมู่บ้าน แต่ตอนนี้ของมันน่าจะเสื่อมแล้ว
ครับเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางกลับก่อนก็ได้อาจารย์
เฮ้ย เดี๋ยวข้า จะกลับก่อน
มึงจะปล่อยกูไหม
โอเคครับได้อาจารย์
ข้าฝาก เก็บรองเท้าให้ข้าด้วยนะ
โอเคครับ
ปล่อยกูเถอะ
ท่านอาจารย์เยอะเนี่ย ได้นำตัวมันไปแล้วนะครับ พอผมว่าเนี่ย ท่านอาจารย์เนี่ยน่าจะเอามันเนี่ยไปให้ ชาวบ้านกระทืบนะครับก็ผมว่าเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่ามันเนี่ยจะโดนอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้ถอดของมนต์ดำมันออกแล้วนะครับ ก็มันเนี่ยยอมรับได้นะครับ ว่าเป็นศิษย์ของไอ้ปอบพระนะครับ ก็ผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็รีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะมีพรรคพวกมันมาอีกได้นะครับ อ๋อท่านอาจารย์เยอะเนี่ยโหดจริงๆนะครับโหดจัดเลยนะครับผมยังไม่เคยเจอเขาล้างนี่เลยนะครับ บอกเลยว่า โหดจัด คือ มันเนี่ยไร้ทางสู้เลยนะครับ ก็ ทุกคนเนี่ยดูเอานะครับว่า ท่านอาจารย์ผมเนี่ยของจริงหรือเปล่านะครับ ก็โอเคทุกคน ผมเลยรีบเดินทางกลับก่อนดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ